สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 พบกับคุณครูนครินทร์ สุกใสนะครับ สำหรับในสัปดาห์นี้ครับเราจะเรียนเนื้อหาที่ 2 กันเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเรื่องนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับ โดยเนื้อหานะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปนะ เราเรียนเรื่องปัญญาประดิษฐ์ไปแล้วใช่ไหมครับ จบไปแล้วนะ วันนี้จะเริ่มในเรื่องของการประมวลผลบนคลาวด์ครับ พูดถึงการประมวลผลบนคลาวด์นะครับ หรือศัพท์เราจะเรียกคำว่า Cloud Computing ครับนักเรียนเคยได้ยินคำนี้ไหม หลายคนอาจจะเคยคุ้นๆนะครับ Cloud แปลว่าก้อนอะไรครับ แปลว่าก้อนเมฆนั่นเองนะครับ ซึ่งก้อนเมฆเกี่ยวข้องอะไรกับ การประมวลผล เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะครับ คำถามแรกเลยที่ครูจะถามนักเรียนนะครับ ก็คือ นักเรียนเคยพบปัญหาในการเก็บข้อมูลโดยใช้แฟลชไดรฟ์อย่างไรบ้างครับ อย่างแรกเลยครับก็คืออะไรฮะ ทำหายบ่อยครับ โอ้โห จะเซฟงานเนี่ยมาส่งคุณครูปรากฏว่าอาจารย์ครับแฟลชไดรฟ์ผมหายครับ งานผมหายหมดเลยครับ เป็นไงครับ ก็ต้องเริ่มทำใหม่ถูกไหมเพราะงานนักเรียนอาจจะเซฟไว้ในแฟลชไดรฟ์ที่เดียวนะครับ หรือลืมเอามาจากบ้าน อันนี้เจอปัญหาบ่อยนะก็คือ ทำงานที่บ้านครับ เตรียมตัวจะมาส่งคุณครูที่โรงเรียน ปรากฏว่าเป็นไงครับ ทำเสร็จลืมหยิบมาจากที่บ้านครับเสียบอยู่ที่ PC ที่บ้านนั่นเองนะครับ หรือลืมเอากลับจากโรงเรียนครับ ไปเรียนวิชาคอมพิวเตอร์จะเซฟงานกลับบ้านครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เสียบไว้ครับลืมครับ กลับไปถึงบ้านเพิ่งนึกออกว่าเฮ้ย ลืมแฟลชไดรฟ์ไว้ที่ห้องคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ หรือใช้ไปครับ พื้นที่เต็มครับโอ้แฟลชไดรฟ์เราจุประมาณสมมติ8กิกะไบต์ครับ แต่ปรากฏว่าเราจะเซฟไฟล์ที่มันมากขึ้น ปรากฏว่าเซฟไม่ได้แล้วครับ ต้องใช้วิธีการลบไฟล์เก่าทิ้งไป นะครับ แบบนี้ นะข้อมูลครับ หายบ่อยครับ เนื่องจากอาจจะเจอปัญหาจากไวรัสนั่นเองนะครับ ไวรัสเข้า ซ่อนไฟล์บ้างนะครับ หรือทำให้ไฟล์งานของเราเนี่ยมีความเสียหายนะครับ ดังนั้นอันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเราใช้แฟลชไดรฟ์ถูกไหม นะครับ ทีนี้ครับ นักเรียนคิดว่าไอ้ Cloud Computing เนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรมันแน่นอนว่ามันต้องมันไปเกี่ยวข้องกับการเก็บข้อมูลอะไรบางอย่างนะครับ ที่ครูยกตัวอย่างไปตอนต้นคือการใช้แฟลชไดรฟ์ถูกไหมนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวครูถามนักเรียนนะว่า นักเรียนคิดว่าการบริการของคลาวด์ครับมันเกี่ยวข้องกับอะไร แต่ครูจะยังไม่บอกนะครับแต่ครูให้ไปดูตัวอย่างกันก่อนแล้วช่วยกันสรุปหน่อยครับจากตัวอย่างที่ครูให้เนี่ย สิ่งที่เป็นคลาวด์นะอย่างแรกเลยครับก็คือ Dropbox ครับDropbox iCloud ครับสายสาวก iOS น่าจะรู้จักดีนะครับ อะไรครับ Google Drive มีเลยครับ OneDrive ครับ App Engine ครับ อะไรนะ กลุ่มของตระกูล เอกสารต่างๆเนาะไม่ว่าเป็น Google Doc นะครับ Google Sheet Google Slide นะครับ ตัวสิ่งต่างๆเหล่านี้ครูเรียกทั้งหมดนี้นะครับว่า ระบบคลาวด์นะครับหรือว่าการประมวลผลบนคลาวด์นั่นเองนะครับ ดูดีๆนะครับแล้วช่วยกันตอบคำถามครูอีกหนึ่งครั้งครับว่านักเรียนคิดว่าการประมวลผล บนคลาวด์เนี่ยหรือการบริการคลาวด์เนี่ย มันเกี่ยวข้องกับอะไรครับ สังเกตตัวอย่างเนาะมีการเกี่ยวข้องกับการเก็บข้อมูลการทำอะไรบางอย่างแบบออนไลน์ได้นะครับอันนี้สรุปอย่างง่ายๆนะครับดังนั้นสรุปให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าการประมวลผลบนคลาวด์เนี่ยมันคือการให้บริการทรัพยากรคอมพิวเตอร์ครับผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเน้นย้ำนะครับว่าบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ดังนั้นนักเรียนสามารถเข้าถึงทรัพยากรเหล่านั้นได้ทุกที่ทุกเวลาโดยไม่จำเป็นต้อง รู้ครับว่าเซิร์ฟเวอร์นั้นหรือหน่วยให้บริการนั้นอยู่ที่ไหนคือเราสามารถเข้าได้ตอนไหนก็ได้ครับบางครั้งครับอาจจะมีค่าใช้จ่าย และบางครั้งอาจจะฟรีด้วยเพราะเดี๋ยวนี้นะครับก็จะมีผู้ให้บริการฟรี ในระดับที่ระดับหนึ่งนะครับถ้าใช้บริการเกินถึงจะมีการเรียกเก็บค่าบริการนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะฟรีนะครับใช้บริการครับ ผ่านอุปกรณ์ต่างๆได้เลยไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตนะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์ของเราอันนี้คือลักษณะของคลาวด์นั่นเองนะครับต่อไปครับการประมวลผลบนคลาวด์และข้อมูลที่เราเอาไปเก็บบนคลาวด์เนี่ยเอาไปเก็บนะครับแล้วมันอยู่ที่ไหนการเก็บข้อมูลครับจะถูกจัดเก็บลงใน Database หรือฐานข้อมูลครับซึ่งอาจจะมีเซิร์ฟเวอร์นะครับที่เป็นตัวรับเอาไว้จะเป็นศูนย์รวมของเซิร์ฟเวอร์หลายๆเครื่องด้วยกันนะเราจะเรียกตัวนี้ว่า Data Center หรือว่าศูนย์ข้อมูลนั่นเองนะครับซึ่งการที่เราจะเข้าถึงข้อมูลเหล่านั้นได้เฮ้ยผมเนี่ยฝากข้อมูลไว้ครับเวลาผมจะเอารูปของผมเนี่ยกลับคืนมาเนี่ยมันรู้ได้อย่างไรครับว่ารูปนี้เป็นของผม เพราะอะไรครับ เพราะเวลานักเรียนจะเข้าไปดึงข้อมูลในระบบหรือไปดึงข้อมูลของตัวเองแน่นอนว่านักเรียนต้องกรอก username และ password ครับเป็นการยืนยันตัวตนเข้าไป ระบบก็จะดึงข้อมูลที่เป็นของเราเนี่ยกลับมาให้นักเรียนนะครับดังนั้น ของใครของมันครับไม่สามารถที่จะเข้ารหัสตัวเองแล้วไปดึงข้อมูลจากเพื่อนเข้ามาได้นะครับนักเรียนลองช่วยครูคิดหน่อยครับว่ามันยังมีบริการอะไรบ้างครับนอกจากการเก็บ ข้อมูลไว้บนคลาวด์นะครับเป็นการฝากไฟล์หรืออะไรแบบนี้ยังมีอะไรบ้างครับที่ทำงานแบบคลาวด์ได้ เพื่อความบันเทิงนึกถึงสิ่งที่ช่วยเราบันเทิงครับ อย่างเช่นนักเรียนดูกันบ่อยๆช่วงนี้นะฮะก็คือ Netflix นะครับคือการดูหนังออนไลน์ได้ครับดูหนังออนไลน์ไม่เรียก ฟังเพลงออนไลน์ครับด้วยใช้ Spotify อะไรครับ Joox เราสามารถไปฟังเพลงออนไลน์ได้เลยนะครับ Google Drive ครับใช้บริการฝากไฟล์เก็บข้อมูลต่างๆให้กับเรา นะครับหรือว่า Dropbox นั่นเองนะก็คล้ายๆกับ Google Drive ใช้เก็บไฟล์นั่นเอง ทีนี้ครับเราเอาเรื่องของ Cloud เนี่ยไปใช้ในองค์กรหรือว่าเป็นหน่วยงานใดได้บ้างครับอย่างเช่นอันแรกครับใช้กับองค์การธุรกิจครับคือปกติถ้าบริษัทเราจะเก็บข้อมูลนะครับเขาอาจจะจำเป็นต้องซื้ออุปกรณ์ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมาเยอะมากๆถ้ามีการเก็บข้อมูลเยอะนะครับก็มีปริมาณเยอะมากเลยมีฮาร์ดแวร์จำนวนมากซอฟต์แวร์จำนวนมากครับ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งครับปริมาณของข้อมูลนั้นน้อยลงครับหรือเป็นช่วงที่แบบไม่มีการใช้บริการครับผู้ใช้บริการน้อยลงเนี่ยดังนั้นทรัพยากรที่เราซื้อมาก็จะเสียเปล่าครับไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร ถูกไหมฮะแต่ถ้าเราไปใช้บริการคลาวด์ครับวันใดวันหนึ่งถ้ามีผู้ใช้ปริมาณเพิ่มขึ้นเราสามารถไปแจ้งให้กับผู้ให้บริการกับเราเนี่ยให้ขยายพื้นที่ให้กับเราได้ดังนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องเสียเงินมาซื้ออุปกรณ์เองครับ นะแต่ใช้วิธีการไปแจ้งให้เขาขยายพื้นที่ให้เราหรือวันใดวันหนึ่งครับผู้ใช้บริการน้อยลงเราก็ไปแจ้งให้เขาครับลดขนาดพื้นที่เราลงเพื่อประหยัดงบประมาณของเราได้เหมือนกันนะครับต่อมาครับการใช้งานสำหรับบุคคลทั่วไปครับก็แน่นอนครับว่าเป็นการเชื่อมต่อผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตครับเราสามารถดึงข้อมูลได้ทุกที่ทุกเวลา เนาะแบบไม่มีบริการค่าใช้จ่ายแบบใช้ฟรีๆครับฝากข้อมูลก็ฝากฟรีนั่นเองนะครับต่อมาครับนักเรียนเรามารู้จักโมเดลครับของการประมวลผลบนคลาวด์เขาแบ่งคลาวด์เนี่ยออกเป็น3โมเดลด้วยกันนักเรียนดูดีๆนะครับ อันแรกเลยครับเราเรียกว่าการให้บริการแบบโครงสร้างพื้นฐานหรือเรียกว่า IaaS นะครับ แน่นอนว่า keyword สำคัญของตัวนี้คือการให้พื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูล ใน keyword นะครับครูขอใช้พูด keyword ละกันเพื่อเข้าใจง่ายๆเนาะ2ครับการให้บริการแพลตฟอร์มครับ หรือ PaaS ครับแพลตฟอร์มนะครับอันนี้คือการให้บริการเกี่ยวข้องกับ เขียนโปรแกรมออนไลน์ได้ครับการ compile ผ่านตัวออนไลน์บนเว็บไซต์ได้เลยครับการเขียนแอปพลิเคชันนะครับแล้วทำบนออนไลน์ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องมาติดตั้งหรือมาเขียนโปรแกรมผ่าน Windows ของเราหรือว่าตัวระบบปฏิบัติการของเรานะครับตัวที่3ครับเราเรียกว่าการให้บริการซอฟต์แวร์ครับหรือว่า SaaS ส่วนนี้ครับก็คือเป็นการให้บริการซอฟต์แวร์ครับในรูปของออนไลน์ปกติเราจะใช้ซอฟต์แวร์เราต้องมีการ install ลงในระบบปฏิบัติการของเราถูกไหมต้อง install ครับแต่ระบบผู้ให้บริการตัวนี้ครับ SaaS เนี่ย เราไม่ต้องติดตั้งเลยครับเราแค่ไปใช้บริการ ของเขาได้เลยครับแบบออนไลน์ใช้ซอฟต์แวร์เขาได้เลยหลังจากนักเรียนได้รู้จักนะครับประเภทของคลาวด์แล้วเนี่ยไหนนักเรียนลองช่วยยกตัวอย่างหน่อยสิครับว่าแอปพลิเคชันใดครับหรือตัวผู้ให้บริการใดเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับแต่ละประเภทนั้นๆนะครับมาดูตัวแรกครับ IaaS ครับ keyword สำคัญคือเป็นผู้ให้บริการเกี่ยวข้องกับการฝากข้อมูลถูกไหมครับการอัปโหลดข้อมูลการจัดเก็บข้อมูลมีอะไรบ้างครับ Dropbox นะครับ iCloud OneDrive นะครับหรือว่า Google Drive สังเกตผู้ให้บริการเหล่านี้เกี่ยวข้องกับการฝากไฟล์โดยทั้งสิ้นนะครับ ตัวต่อมาครับ PaaS ครับหัวใจสำคัญหรือ keyword ของมันคือในเรื่องของแพลตฟอร์มถูกไหมครับเป็นเกี่ยวข้องผู้ให้บริการเรื่องของการจัดการเขียนโปรแกรมออนไลน์ได้ครับการ run ข้อมูลต่างๆการเขียนแอปพลิเคชันต่างๆเพื่อนำไปใช้นะครับก็จะมีตัว App Engine ตัวนี้นะฮะและตัวของ Microsoft นั่นเองตัวต่อมาครับ SaaS ครับ เกี่ยวข้องกับอะไรครับเกี่ยวข้องกับการให้บริการแอปพลิเคชันนะครับแบบออนไลน์นั่นเองก็คือเราไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมเราไปใช้แบบออนไลน์ได้เลย อะไรบ้างครับเช่น Google Doc นะครับ Google Sheet Google Slide หรือจะเป็นตระกูล Microsoft ก็ได้ฮะก็จะมีพวก Word Excel PowerPoint ที่ใช้แบบออนไลน์ได้นั่นเองนะครับ สังเกตนะครับอันนี้คือลักษณะของระบบคลาวด์นะฮะนักเรียนคิดว่าความแตกต่างครับของการใช้บริการคลาวด์กับไม่ใช้มันมีอะไรบ้างครับถ้าให้ ในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลครับ ช่วยกันคิดนะ ถ้านักเรียนใช้บริการคลาวด์ครับแน่นอนว่านักเรียนจะเก็บข้อมูลเนี่ย ผ่าน Google Drive ครับผ่าน OneDrive ครับหรือผ่าน Dropbox เนี่ย นะครับตัวอย่างเหล่านี้แต่ถ้านักเรียนไม่ใช้บริการคลาวด์แน่นอนว่านักเรียนอาจจะเก็บข้อมูลตัวนี้ผ่าน Hard Drive นะครับผ่าน SSD ผ่าน SD card หรือผ่าน Flash Drive ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาที่แตกต่างกันนะครับอย่างเช่นถ้านักเรียนเก็บข้อมูลเนี่ยผ่าน Flash Drive มีปัญหาครับเป็นไงครับ ข้อมูลหาย Flash Drive พังไวรัสลงนะครับไวรัสทำลายข้อมูลนะหรือทำ ลืมไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับข้อมูลความจำเต็ม นะครับแต่ถ้านักเรียนเก็บโดยใช้ Google Drive นะครับหรือใช้ Cloud เนี่ยก็อาจจะหมดปัญหาในเรื่องของไวรัสนะครับอาจจะหมดปัญหาเรื่องของพื้นที่เต็มแต่จะเจอปัญหานะ ข้อจำกัดนะครับเดี๋ยวค่อยไปพูดต่อนะว่าข้อจำกัดของการใช้ Cloud มีอะไรบ้างนะครับดังนั้นครับนักเรียนช่วยตอบคุณหน่อยครับว่า นักเรียนคิดว่า Cloud Computing เนี่ยมีข้อดีอะไรบ้าง บอกข้อดีมาก่อนนะครับช่วยคิดหน่อย คิดได้แล้วนะข้อดีของ Cloud ครับอย่างแรกเลยประหยัดครับไม่จำเป็นเราไม่เสียเงินไปซื้อแฟลชไดรฟ์ครับแต่เราใช้บริการ Cloud ได้เลยนะครับเพราะว่าเขาให้เราใช้บริการได้ฟรี นะครับมีอะไรครับ เขาพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับเมื่อมีซอฟต์แวร์อะไรมีการเปลี่ยนแปลงครับบริษัทที่ผู้ให้บริการ Cloud เราเนี่ยเขาก็ต้องพัฒนาตัวเองครับให้สามารถรองรับกับข้อมูลต่างๆที่ผู้ใช้งานเนี่ยต้องการได้นะครับ มีอะไรอีกครับบริหารจัดการง่าย เวลาดึงข้อมูลครับสามารถแชร์หากันได้ครับไม่จำเป็นว่าต้องเดินทางไปหาสามารถแชร์ข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกันได้พร้อมๆกันนะครับ และมีความน่าเชื่อถือครับ มีการเข้าสู่ระบบ มีการรองรับยืนยันตัวตนต่างๆนะครับ ดังนั้นอันนี้เป็นข้อดีครับของการใช้คลาวด์ เมื่อมีข้อดีแล้วครับ แน่นอนว่ามันจะต้องมีข้อจำกัดอะไรบางอย่าง นักเรียนช่วยคิดครับ เรารู้แล้วว่าการให้บริการคลาวด์เนี่ยเราจะเข้าถึงคลาวด์ได้เราต้องมีอะไรครับ ต้องมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตถูกไหมถ้านักเรียนใช้คลาวด์ครับแล้วไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ไม่สามารถไปดึงข้อมูลมาได้ อันนี้ประสบการณ์ตรงของครูเหมือนกันเนาะมีวันหนึ่งครับครูเนี่ยเตรียมสอนครับทำทุกอย่างใส่สไลด์เรียบร้อยแล้ว แต่แล้วก็อัพข้อมูลเหล่านั้นลงไปในคลาวด์ ปรากฏว่ามาโรงเรียนครับปึ้งวันนั้น มีปัญหาครับอินเทอร์เน็ตมีปัญหาพอดีเลยในช่วงคาบที่จะสอน ปรากฏว่าครูไม่สามารถดึงข้อมูลมาได้เพราะ อะไรครับ ข้อมูลของครูทั้งหมดอยู่ในคลาวด์ซึ่งการจะเข้าถึงคลาวด์ได้ต้องเชื่อมต่อ อินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ ก็ใช้วิธีการ อะไรครับ เสียบอินเทอร์เน็ตผ่านโทรศัพท์แทนนะครับ เพื่อแก้ปัญหาเหล่านั้นไป อันนี้คือข้อจำกัดนะครับ ต้องมีอินเทอร์เน็ตในการเชื่อมต่อ มีอะไรครับ ปัญหาอาจจะเป็นเรื่องของการถูกขโมยข้อมูลนะฮะกรณีถ้านักเรียนเผยแพร่หรือบอกรหัสผ่านหรือข้อมูลในการเข้าเนี่ยให้กับคนอื่นรับทราบ อันนี้จดจำไว้เลยนะครับ นักเรียนพวกเรื่องของ username และ password เนี่ยเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ไม่ควรที่จะให้บุคคลอื่นรับรู้ โดยเฉพาะ แม้แต่เพื่อนสนิทก็ไม่ควรรู้นะครับ เป็นข้อมูลส่วนบุคคลของเรา เราควรที่จะรู้เพียงคนเดียวนะ เพื่อป้องกันปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ หากวันใดวันหนึ่งครับ เครือข่าย ขัดข้องครับ ผู้ให้บริการของเราเนี่ยวันหนึ่งเซิร์ฟเวอร์เขามีปัญหาครับ แน่นอนว่าข้อมูลที่เราฝากไว้ก็มีโอกาสที่จะสูญหายได้เหมือนกัน แต่ก็มีโอกาสน้อยเนาะเพราะว่าโอกาสที่จะขัดข้องเนี่ย ถ้าเป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่ผู้ให้บริการที่ระดับใหญ่ๆนะเขาก็จะมีวิธีการป้องกันเป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้ครับผู้ให้บริการเนี่ยเขาจะมีวิธีการป้องกันหรือ safe นะฮะในเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลต่างๆ เหล่านั้นได้อย่างไรบ้างนะนักเรียนเรียนรู้แล้วนะว่าเราเก็บข้อมูลต่างๆในเซิร์ฟเวอร์ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นั้นจะรวมกันอยู่ที่เดียวกัน เราเรียกมันว่า Data Center หรือว่าศูนย์ข้อมูล เราจะดูแลเซิร์ฟเวอร์เหล่านี้อย่างไรนะครับ อย่างแรกเลย คือการรักษาความปลอดภัยครับ ก็คือไม่ใช่ว่าเป็นห้องที่ใครๆก็เข้าไปได้นึกออกไหมเป็นห้องที่ควรที่จะมีการล็อกการพิสูจน์ตัวตนก่อนที่จะเข้าต้องแอดมินเท่านั้นครับถึงจะเข้าไปในห้องนี้ได้ ต้องแบบนี้นะไม่ใช่ว่าใครจะเข้ามาก็เข้าได้นะครับ เพราะถ้ามีคนแบบมือซนไปแอบดึงหรือปิดสวิตช์อะไรขึ้นมาก็อาจจะพังทั้งระบบได้เหมือนกันนะครับอันนี้ต้องระมัดระวัง ระบบอุปกรณ์ครับและเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ดังนั้นมันมีการเชื่อมต่อนะครับ การที่เราจะดูแลรักษาระบบเหล่านี้ให้สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องดังนั้นต้องมีการรับรองไว้ว่าถ้าอุปกรณ์ตัวนี้พังต้องมีอุปกรณ์สำรองครับที่จะมาเชื่อมต่อได้ทันที ระบบไฟฟ้าครับเครื่องเซิร์ฟเวอร์อุปกรณ์ต่างๆมันทำงาน 24 ชั่วโมงแน่นอนว่าเราต้องมีตัวสำรองไฟครับวันใดวันหนึ่งฝนตกครับแล้วไฟตกขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็จะต้องมีอุปกรณ์เหล่านี้ครับที่ทำให้ระบบต่างๆเรา run ได้ตลอดอย่างต่อเนื่องไม่มีปัญหาไม่ติดขัดอะไรนะครับ ระบบทำความเย็นครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้มันทำงานตลอด 24 ชั่วโมงแน่นอนว่ามันจะปล่อยอุณหภูมิตลอดเวลาครับมีอุณหภูมิสูงตลอดเวลาดังนั้นการที่เราอยู่ในห้องความเย็นจะทำให้อุปกรณ์เหล่านี้นะครับยืดอายุการใช้งานไปได้ยิ่งขึ้นนะครับ ระบบป้องกันอัคคีภัยครับก็ ถ้าระบบมีปัญหาไฟไหม้ขึ้นมาครับมันก็พร้อมครับที่จะทำให้ไฟเหล่านั้นหรืออัคคีภัยเนี่ยดับลงได้นะครับเพื่อกระจายความเสี่ยง เรียนรู้เรื่องคลาวด์ไปแล้ววันนี้ครูก็จะมีตัวอย่างครับของผู้ให้บริการคลาวด์เนี่ย มาให้นักเรียนได้ลองรู้จักกันหลายๆคนอาจจะเคยรู้จักแล้วครูเชื่อนะก็คือ Google Drive นั่นเองนะครับหลายคนอาจจะเคยใช้มาแล้ว ถ้าเคยใช้มาแล้วไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นการทบทวนแล้วกันนะครับการใช้คลาวด์ครับสำหรับการจัดเก็บข้อมูลวิธีการครับให้นักเรียนเข้าไปที่ www.google.com นะครับคุ้นกันมากเพราะเข้ากันบ่อยนะครับ ต่อไปครับไปที่มุมขวาบนครับเลือกคำว่าลงชื่อเข้าสู่ระบบนะครับหรือว่า sign in นั่นเองพอคลิกปุ๊บมันจะให้เรากรอกอีเมล นะครับกรอกอีเมลของเราเข้าไปนั่นเองก็กรอกอีเมลของนักเรียนนะ จะเป็น Gmail หรือเป็นอีเมลที่โรงเรียนให้นักเรียนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ password ครับแล้วก็กดถัดไปครับ เมื่อกดถัดไปแล้วนะครับเราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนักเรียนมองมุมขวาด้านบนครับจะมีจุด9จุดอยู่ให้นักเรียนคลิกจุดนั้นครับมันก็จะแสดงแอปพลิเคชันต่างๆของ Google ขึ้นมา ในที่นี้ครับให้นักเรียนคลิกคำว่า Drive พอคลิกคำว่า Drive แล้วมันจะพาเราเนี่ยมาสู่กล่องเก็บข้อมูลของเราเปรียบเสมือนกับเวลาเรียนเสียบแฟลชไดรฟ์แล้วนะครับมันก็จะมีโฟลเดอร์เนี่ยมี Drive เนี่ยขึ้นมาให้เรานะครับให้ใช้สำหรับเอาข้อมูลไปใส่ได้ตอนนี้ Drive ของครูเนี่ยค่อนข้างว่างนะครับเพราะยังไม่มีอะไร หลังจากนั้นครับนักเรียนมองทางซ้ายมือครับจะเห็นเมนูแถบเมนูต่างๆนะ อย่างแรกเลยครับนักเรียนมองคำว่า new ครับ new เนี่ยมีสัญลักษณ์คือไอคอนเป็นรูปเครื่องหมายบวกเดาสิครับเครื่องหมายบวกต้องเป็นการเพิ่มหรือการลดครับการเพิ่มแน่นอนนะนักเรียนจดจำสัญลักษณ์เหล่านี้ไปด้วยนะครับการบวกคือการเพิ่ม เมื่อคลิกบวกแล้วนะครับมันก็จะปรากฏ นะ drop down ลงมาว่ามีอะไรบ้างเช่นบวกแล้วขึ้นคำว่า folder หมายความว่าคือการเพิ่มอะไรครับเพิ่มโฟลเดอร์ขึ้นมาสร้างโฟลเดอร์ใหม่หรือว่า new folder นั่นเอง ต่อไปครับ file upload ก็คือการอัปโหลดไฟล์เข้าไปนะครับสังเกตสัญลักษณ์ของมันคือจะเป็นรูปลูกศรชี้ขึ้นนะครับต่อมาครับ folder upload ในที่นี้สมมติถ้าเรามีข้อมูลเยอะครับสามารถเลือกอัปโหลดทั้งโฟลเดอร์ไปได้เลยนะครับ ในที่นี้ครับเดี๋ยวครูเนี่ยจะลองสร้างโฟลเดอร์ให้ดูนะครับครูสร้างโฟลเดอร์ปุ๊บมันก็จะให้เราเนี่ยใส่ชื่อโฟลเดอร์ที่เราต้องการสร้างครับพอใส่เสร็จมีอะไรครับกด Create ครับ มันก็จะสร้างโฟลเดอร์ให้เราเนี่ยใน Drive ของเราแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นครับเราก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ไฟล์รูปของเรา เราสร้างโฟลเดอร์และไว้เก็บจัดหมวดหมู่ของเราเองนะครับ หลังจากนั้นเราสามารถที่จะเอาไฟล์รูปต่างๆ ที่นักเรียนต้องการเอามาใส่ในนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้วิธีการอัปโหลดนะครับ เหมือนเดิมครับไปที่ New ครับ แล้วทำอะไรครับ ไปเลือกรูปที่เราต้องการนะ พอเลือกรูปเสร็จนักเรียนสังเกตมุมขวาล่างนะครับ มันก็จะมีสถานะของการทำงานให้เราเห็นนะครับ ตัวอย่างเช่น อันนี้มันก็จะขึ้นว่าเป็นเครื่องหมายถูกสีเขียวนะครับ หมายความว่าอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พออัปโหลดเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีรูปเนี่ยปรากฏอยู่ใน Drive ของเรา นั่นเองนะครับ ดังนั้นนักเรียนก็สามารถเก็บไฟล์รูปไว้ใน Drive ของเราได้แล้วนะครับ นักเรียนจะเห็นนะครับว่าเราได้ลองใช้ Google Drive ในการจัดเก็บข้อมูลแล้วนะ ดังนั้นนักเรียนสามารถเปลี่ยนวิธีการนะครับ จากที่เดิมเราอาจจะใช้แฟลชไดรฟ์ก็ลองเปลี่ยนดูครับมาใช้ Drive เหล่านี้แทนนะครับ ซึ่งระบบคลาวด์เหล่านี้ก็มีประโยชน์มากๆนะ เพราะมันให้บริการฟรีและสามารถจัดเก็บข้อมูลได้เยอะด้วยนะครับ สรุปนะครับสิ่งที่นักเรียนได้เรียนวันนี้นะครับ วันนี้เราเรียนเรื่องของการประมวลผลบนคลาวด์ครับ ซึ่งเป็นการให้บริการทรัพยากรผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตครับ ข้อมูลทั้งหมดจะถูกเก็บไว้ที่ Data Center ครับ การให้บริการคลาวด์ครับก็ช่วยประหยัดงบประมาณได้ครับ และมีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แต่มีข้อจำกัดว่าเราจะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทุกครั้งครับ รูปแบบของคลาวด์ครับแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบด้วยกันนะ ก็คืออะไรครับ IaaS นะครับ กลุ่มพวกผู้ให้บริการการฝากไฟล์ต่างๆนะครับ ต่อไป PaaS กลุ่มของแพลตฟอร์มครับ พวกการเขียนโปรแกรมออนไลน์นะครับ การรันโปรแกรมต่างๆ การเขียนโค้ดต่างๆ การ compile ออนไลน์ได้นะฮะ และตัวสุดท้ายครับคือ SaaS กลุ่มนี้เป็นผู้ให้บริการแอปพลิเคชันแบบออนไลน์ พวก Google Document นะครับ Google Slide นะฮะ หรือว่า Google Sheet ต่างๆ ที่เราไม่จำเป็นต้องมาติดตั้งโปรแกรมเอง เราไปใช้แบบออนไลน์ได้เลยนะครับ ให้กิจกรรมนักเรียนไปทำนะครับ นักเรียนฟังดีๆนะ โจทย์ก็คือให้นักเรียนเลือกผู้ให้บริการคลาวด์คนละ 1 ผู้ให้บริการครับ เช่น Dropbox Google G Suite นะครับ หรือ Microsoft Office 365 แล้วศึกษาประเด็นต่อไปนี้ครับ ข้อที่ 1 ครับ เขาให้บริการด้านใดบ้างครับ มีอะไรให้บริการบ้าง 2. จุดเด่นครับ และข้อจำกัดของการให้บริการดังกล่าวมีอะไรบ้างครับ ดังนั้นไปเลือกมาหนึ่งอย่างนะครับ แล้วตอบคำถาม 2 ข้อนี้นะครับทำเสร็จแล้วอย่าลืมนำคำตอบที่นักเรียนได้ส่งกับคุณครูประจำรายวิชาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน